ขาดเขายังไงกันไปยัง ขาดเขายังวะ มาไงวะ
ว่าจังใดก็มาก่อนแอดอยู่ดอก
เอาดิเอาวนอีกไปใช่นี่ เอาตัวเนาะ นั่นดิ
คุยป่า
นะครับอาหารปลาครับ
คุยป่าเขาอยู่ที่นั่นเดียวนี่
เขาบ่บอกครับว่ามันหยังครับ แต่ว่า
เงินจริง
กินได้ครับ <laughs> อย่างจังครับอย่างจัง
หวานเจี๊ยบท่านสมาชิก
หวานเจี๊ยบ จัดไปครับ
วันนี้
อย่าง
มาเร็วแกยังไงมาเลยบ่
ได้ยังครับเชฟดิมครับ
พวกเสี้ยนใจเงินแบบนี้บ่
กะเพรา
บัวเขา
บ้านครับ
โอ้กะเพราบ้าน
กะเพราบ้านกะเพรานา
เขาลองบริเทียกัน
อืม
โอ้
จะปากครับ <laughs> กะเพรากะเพราบ้านกะเพราทงครับ
พอได้ครับ
เชฟดีมไปหามาจนได้ครับ มันแนวหาง่ายนะครับพี่น้อง ใส่ร้านค้าครับ
โอ้โหนี่วะ
จังครับพี่น้อง
คักขนาด เสียก็สิวางเลยแล้ว
<laughs> มาเสียบไปหาหมอ
หมอเกาะเลยครับผม
หมอเฮ็ดเสียบติ
Hooray, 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 hooray.